สวัสดีค่ะ หมออ้อ นารดาคลินิกค่ะ
คุณหมอคะ คนวัยทำงานกับยุคเร่งรีบแบบนี้ กายเรา ใจเรา ผิวเรา เชื่อมกันยังไงคะ
จริงๆแล้วเวลาที่เราเครียดอะค่ะ มันจะมีการอัดฉีดน้ำตาลเข้ามาในกระแสเลือดนะคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นจำนวนมากเลยค่ะ เหมือนเรามีเขม่าวควันนะคะ อยู่ภายในร่างกาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยส่งผลต่อความสวยผิวพรรณนะคะ แล้วก็ยังเป็นสาเหตุของโรคความเสื่อมต่างๆด้วย รวมทั้งความเสื่อมของผิวริ้วรอยต่างๆค่ะ
แย่จังค่ะ และถ้าเรามีเขม่าวควันที่เรียกว่าความเครียดสะสมแบบนี้ เราจะแก่เร็วจริงไหมคะ
ก็คนที่เครียดสะสมเป็นประจำเนี่ยแน่นอนหนึ่งนะคะ การแสดงสีหน้านะคะ เราก็จะแบบหน้านิ่วคิ้วขมวดค่ะ ก็จะทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัย หรือว่าเวลาที่เราฉีดสารต่างๆ เพื่อรักษาเนี่ยมันก็จะอยู่ไม่นานนะคะ เพราะฉะนั้นความเครียดเนี่ยส่งผลต่อการแสดงออกทางสีหน้า แล้วก็ฮอร์โมนแห่งความเครียดอะค่ะ ก็ทำให้เกิดความเสื่อมของระบบต่างๆ รวมทั้งผิวพรรณด้วยนะคะ ก็ทำให้เราดูแก่ก่อนวัยได้ค่ะ
จากความเครียดและการใช้ชีวิตของคนวัยทำงานก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว ที่จะต้องทำให้เราเครียดสะสม แต่ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยมากกว่านี้จะปรึกษาที่ไหนดีคะ
ก็สำหรับความเครียดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคงจะหลีกหนีไม่พ้นนะคะ หมอมีหนึ่งเทคนิคนะคะ เวลาที่เรารู้สึกเครียดเนี่ยให้เราดูที่ breathing exercise หรือว่าฝึกการหายใจค่ะ เวลาที่เราเครียดเนี่ยคือความคิดหรือสมองเราเนี่ยทำงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราหาเวลาหาพื้นที่ที่สงบนะ หลับตาแล้วก็ฝึกลมหายใจนะคะ เพียงแค่เราหายใจเข้าให้ลึกและหายใจออกให้ยาวกว่าหายใจเข้านะคะ อาจจะเป็นเข้า4วินะคะ ออก 6 วินาทีเนาะ ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนออกซิเจนภายในปอดและสมองได้ดีค่ะ ทำให้เราเนี่ยหยุดคิดหรือว่าหยุดการทำงานของเซลล์สมองนะคะ อาจจะทำประมาณสัก 20 รอบนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ สมองกลับมาสามารถรีเซ็ตตัวเองได้นะคะ ก็เป็นอีกเทคนิคนึงสำหรับคนที่ต้องใช้สมองเยอะ แล้วก็อาจจะเครียดไม่รู้ตัวค่ะ
แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะต้องทำให้มีร่องลึกริ้วรอยบนใบหน้า สามารถปรึกษาที่ไหนได้บ้างคะ
ก็สำหรับคนที่เครียดไปแล้วนะคะ แล้วก็มีร่องรอยริ้วรอยเกิดขึ้นเนี่ย จริงๆมันมีหลากหลายวิธีเลยในการทำให้ดีขึ้นนะคะ ก็สามารถปรึกษาเราได้ที่นารดาคลินิกนะคะ เรามีทั้งคนที่เขาเรียกว่า beginner นะคะ ต้องการทำสวยแบบเบาๆ เป็นธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งคนที่ต้องการแก้ไขแบบถาวร หรือว่าให้เห็นผลชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองให้ดูสวยดูมั่นใจกลับคืนมาได้นะคะ ปรึกษาเราได้ที่นารดาคลินิกค่ะ